วันนี้นะคะฟิล์มก็จะมาเปลี่ยนยางทั้งบนทั้งล่างนะคะ เพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วฟิล์มเพิ่งไปถอนฟันมานี่ แล้ววันนี้หมอก็นัดมาใส่เหล็กให้มันเชื่อมกันนะคะ แล้วก็เปลี่ยนยางทั้งบนและล่างเป็นสีน้ำเงิน ฟิล์มเลือกแล้ว เยี่ยมก็จะเป็นสีน้ำเงินแล้วมันจะออกมาเป็นยังไงอะใส่สีน้ำเงิน
ใส่สีอะไรไปแล้วมั่งอะยางอะ
ก็เคยใส่สี ดำฟ้าอ่อน ชมพูก็ชมพูตอนนี้สีแดงเยลลี่แบบแดงใสๆ แล้วก็สีเขียวมิ้นท์ใส่ไป5สีแล้ว ก็ดัดไป5เดือนแล้วนะคะ ก็ต่อไปจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงิน จะเอาให้ครบทั้งแผงเลยที่เขาให้มาฟิล์มก็จะเปลี่ยนให้หมดเลย เพราะเขามีให้เยอะมากเลยนะ ตอนแรกจะเปลี่ยนเป็นสีอะไรนะเทาอ่ะ สีเหมือนตัวเหล็กสีเทา
พาไปดูได้มีสีอะไรมั่ง
ไปดูกัน นี่นะคะก็คือสียาง มีสีขาวด้วย สีม่วงอ่อนม่วงเข้มชมพู นี่ที่ฟิล์มบอกสีเทา สีเทาปะสีเงินดิ
วันนี้เอาสีไหนนะ
วันนี้เอาสีนี้ คราวหน้าจะเอาสีนี้
<laughs> เอาไม่เอาสีเขียวเหรอ
เขียวไหน เขียวนี้
เขียวสดใสเขียว
เขียวนี้ เหรอ
อืมครับ
เขียวนี้ไม่เด่นนะ แต่ฟิล์มเคยใส่สีนี้ไปแล้ว สีออกแดงๆชมพูชมพู
สวยปะ
ก็สวยนะ สีนี้เคยใส่ไปแล้ว ก็สวย สีนี้ก็อยู่ในฟัน หรือว่าจะเอาสีนี้ พริกติดฟันเลยเนี่ยใส่สีนี้
เอ้ยพ่อว่าสวยนะสีแดง
แดงแป๊ดใช่ไหม
ไว้เดือนหน้าไว้เดือนหน้า
เดี๋ยวเดือนหน้าคู่กับสีนี้ด้วย 2สี
ยังเนี่ยสลับได้ด้วย
ได้ได้
วันนี้ไม่เอาสองสีน้ำเงินแดงไปเลย
ไม่เอาธงชาติเลยอะ3สีเลย
กลัว
เอาแบบซิกซิกตรงกลาง ซิกตรงกลางเป็นน้ำเงิน ข้างๆก็เป็นสีขาว ขาวเสร็จก็เป็นแดง
เอาว่าสองสีได้เหรอ
เขาให้3สีด้วยซ้ำนะ
ใช่เหรอ
ใช่
เอาธงชาติเลยไหม
ใช่ อายเขา
อ้าวฟิล์มไม่รักชาติเหรอ
<laughs> ยิ้ม ล้างหน้าแต่อายเขา
ใส่สีเดียวจริงอะ
มีสีใสด้วย มี2แบบด้วยนะ ใส2แบบอะ แล้วแตกต่างกันยังไง เหลืองขี้ <laughs> ขี้ติดฟัน สีนี้ก็สวย พูดไปก็เท่านั้น เอาไปใส่เดือนหน้านะคะหน้านู้นเลยอะ ไปนั่งรอ
ตอนนี้รออะไรอยู่
รอหมอเรียกไปเปลี่ยนยาง ฟิล์มอยากใส่แบบอะไรนะ แบบเชนอะที่มันเป็นอันยาวๆเลย แต่หมอบอกว่าถ้าถึงเวลาเดี๋ยวหมอจะให้ใส่นะคะ ก็ใส่แบบโอลิงไปก่อนแบบอันเดียวๆ ฟันเหรอ